ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือเก่า ฮองท้อง ตำบักหุ่งอีกแล้วเด้อจ้าทุกคน ตำเองกินเอง มะเขือเครือ อันนี้มะเขือเหลือง
ใส่มะเขือเหลืองมันบ่
มะเขืออิหยังก็มะเขือคืน
คืนบ้านเฮา
มะเขือคืน มักส้มก็ใส่หลาย ใส่ปลาร้าลงไป ปลาร้าต้มสุก
สองช้อน สองช้อนใหญ่
สิเค็ม ยั่ว เอ้ย แต่แซ่บ ดีค่ะทุกคน พ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้กับช่อง Pol silver Channel จ้า มื้อนี้สิพาทุกคนมากินตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งอีกแล้ว ตำบักหุ่ง ผักกาเนี่ย ผักกาดขาว หน่อไม้ ได้หน่อไม้มา ผักไอ้เอียงก็คะน้า มาเด้อทุกคน แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า ตำบักหุ่ง รอบบ่าย แล้วก็ลุยเลยเด้อ เบิ่งแน่ ตำเองกินเอง มื้อนี้กินผู้เดียวมาผู้เดียว ตาบ่ได้มานำมาแต่ยายผู้เดียว เนี่ยขออนุญาตใส่มือเด้อ
บอกกับกล้ายิ้มกล้าหัวเล่นกล้องนั่นเลยเว้ย
เอาซ้อนสั่นมานะ มาเด้อทุกคนเด้อ กินข้าวรอบบ่ายข้าวเหนียวฮองท้องแซ่บๆคือเก่า แซ่บๆ กินผู้เดียว คำใหญ่ๆโลด
ไม่ใช่ของ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่า ฮองท้อง ฮ้อน อากาศก็ฮ้อน ตำบักหุ่งก็เผ็ด ใส่บ่วงสดแล้วล่ะ ข้าวเหนียว หน่อไม้ต้ม หน่อไม้ต้ม ต้มหน่อไม้ กินกับแก้เผ็ด ขนาด กินดิบมันสิออกขมๆ คะน้า เห็นจังซี่ก็เผ็ดอยู่เด้นี่ หรือว่าบ่เผ็ด กินกับข้าวเหนียวฮองท้องเด้อทุกคนจังบ่แสบท้อง เข้ากันขนาด หน่อไม้ หน่อไม้ต้ม ต้มหน่อไม้ เข้าอีกก่อน มันเผ็ด สิแสบท้อง โอ้ย เผ็ด สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้าทุก พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า โดนๆ พ้อกันเทื่อนึง อย่าลืมช่อง Pol silver แหน่เด้อทุกคน พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า มักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Pol silver Channel ให้แหน่เด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชมช่อง Pol silver เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ไปก่อนเด้อทุกคน ดีค่ะ